เคล็ดลับของมหาเศรษฐีข้อที่ 18 ดูแลสุขภาพร่างกายของตัวเองให้ดี อันนี้คือคุณเคยฟังแล้วเนาะ มันอยู่ในคอร์สเรียนที่ครูราสอนไปที่ชื่อว่ารวยมหารวย มันเป็นเรื่องเดียวกัน เพราะว่ามหาเศรษฐีทุกคน get ข้อนี้ ฟังนะคะ คนรวยทุกคน get ข้อนี้ค่ะ คุณจะต้องตั้งเป้าว่าคุณอยากรวยเท่าไหร่ แค่ไหนมากขนาดไหน พี่อยากรวยพันล้าน แปลกไหมไม่แปลก คุณต้องมี mindset ว่าถ้าเกิดเราอยากรวยพันล้าน เราก็ต้องมีสุขภาพให้ยืนยาวที่สุด ถูกต้องไหมคะ เพื่อจะได้ใช้ เพื่อจะได้อยู่กับไลฟ์สไตล์แบบพันล้าน ไม่งั้นเนี่ยเราหาเงินหาเงินหาเงินงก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 ไม่ได้ใช้ ตาย ไม่ได้ใช้ สุขภาพไม่ดี เป็นโรคอะไรเงี้ยไม่เอานะคะ คุณตั้งเป้าความรวยไว้เท่าไหร่ เริ่มจากจิตใจที่แข็งแกร่ง เพื่อให้เราทนทานต่อสู้กับสภาวะความกดดันในการหาเงิน 10 ล้าน สมมุติว่าคุณตั้งเป้า100 ล้าน คุณก็จะต้องมีสุขภาพ 10 เท่าของ 10 ล้าน คือ100 ล้าน ในหลักสูตรของอิตาเลียนที่ครูราไปเรียนมาเมื่อตอนปีที่โควิดลงอะนะเขาคุยถึงการดูแลร่างกายของตัวเอง ให้ดีเหมือนกับดูแลวัดวาอาราม get ไหมคะ นี่คือ mindset ของคนรวย คนจนคิดคือเงิน เขารู้ว่าถ้าเขาสุขภาพดี เงินมา ถูกต้องไหมคะ สุขภาพดีแบบไหนไม่ใช่แค่ร่างกายแข็งแรงด้วยนะ คุณจะต้องมีจิตใจที่แข็งแกร่ง แล้วก็มีสภาวะของอารมณ์ที่เสถียรแล้วก็สมองที่ดีด้วย การมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง จะนำพาสู่ความมั่งคั่งร่ำรวยนะคะ อันนี้เป็น key หลักเลยนะ อันนี้เป็น step แรกของความรวย สมมุติว่าปีนี้ตั้งเป้าที่จะทำเงินทำรายได้ ไม่ว่าจะเป็นออนไลน์ก็ดี ไม่ใช่ออนไลน์ก็ดีเนี่ย คุณต้องรู้เลยว่าในแต่ละวันเนี่ย คุณจะป่วยไม่ได้ คุณจะไม่สบายไม่ได้ ถ้าเกิดว่าร่างกายเราป่วยเนี่ยนะคะ หมายถึงว่าเราเนี่ยไม่มีสุขภาพร่างกายที่จะสามารถที่จะทำเงินได้นะคะ